สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ภาพที่เห็นนี่คืออะไรครับ มิเตอร์น้ำนะฮะ เขาจะ จ่ายไปตามบ้านนะครับ ที่เมือง บาดาเสรีเบียกาวัน Brunei ดารุสลัมนะฮะนี่ครับ จะมีมิเตอร์นะฮะ จ่ายไปตามบ้านต่างๆนะฮะแบบนี้นะครับ โอ้โห ครับสีน้ำเงินน้ำเงินทางนู้นนะฮะที่เป็นเส้นๆก็มีทุกบ้านเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นWater Village นะครับ หมู่บ้านริมน้ำนะฮะ ก็วิถีชีวิตของ คน Brunei นะครับ ที่ เขาอาศัยอยู่ริมน้ำกันมาช้านานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่น บรรพบุรุษของเขานู่นนะครับ และตอนนี้ นี่ฮะ การสัญจรไปมาก็ใช้เรือแบบนี้นะครับ บ้านบางบ้านก็ เก่าบ้าง อาจจะชำรุดไปบ้างก็มีฮะ น้ำนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ